ใครที่ชอบใช้งาน Google Chrome ไม่ว่าจะเป็นการเข้าเว็บไซต์หรือว่าเข้าหาข้อมูลต่างๆ แล้วต้องการที่จะลบข้อมูลการเข้าเว็บไซต์ ข้อมูลการ search แล้วที่สำคัญวิธีนี้ที่ผมจะสอนจะเป็นการล้างไฟล์ cache ด้วย เพิ่มหน่วยความจำของมือถือของเพื่อน จะทำแบบไหน เดี๋ยวไปเจอในคลิปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับ ผมขออธิบายให้ฟังก่อนครับ โดยปกตินะครับ เวลาที่เราใช้งาน Google Chrome นะครับ ในการท่องเว็บต่างๆนะครับ หรือว่า search นะครับ เข้าที่เราอยากจะรู้นะครับ เนี่ยมันก็จะเก็บประวัตินะครับ การแชทแล้วก็การเข้าเว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วก็มันจะมีไฟล์ cache ด้วยนะครับ เวลาเราใช้งานไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการล้างพวกการเก็บประวัตินะครับ แล้วก็ไฟล์ cache ต่างๆ เหล่านี้นะครับ พอเราเข้ามาที่ Google Chrome อย่างนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนนะครับ มาแตะที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ หรือของเพื่อนๆนะครับ อาจจะเป็นรูปวงกลมๆนะครับ ด้านมุมบนนะครับ ขวามือนะครับ พอเราเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนนะครับ หาคำว่านะครับ ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยนะครับ ให้เพื่อนๆแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นหัวข้อนี้นะครับ ล้างข้อมูลการท่องเว็บนะครับ ให้เพื่อนๆแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้านี้นะครับ มันจะเลือกไว้ที่พื้นฐานเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกที่ขั้นสูงเนี่ยนะครับ พอเราเข้ามาที่ขั้นสูงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาจะมี ห้า อันให้เราเลือกนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ อันที่เราต้องลบออกนะครับ ก็อันแรกนะครับ ประวัติการเข้าชมที่เลือกดูนะครับ เนี่ย ถ้าของใครไม่ติ๊กไว้อย่างนี้ ติ๊กไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับ คุกกี้และข้อมูลเว็บไซต์นะครับ เนี่ย ของผมเนี่ยจาก สามสิบสาม เว็บไซต์นะครับ ผมไม่ได้ออกจากระบบเลยนะครับ มันจะเป็นการเก็บข้อมูลของเราไว้นะครับ เราติ๊กไว้นะครับ แล้วก็อันที่สามนะครับ รูปภาพและไฟล์ที่เป็นไฟล์ cache นะครับ ให้เพื่อนมาแตะนะครับ เลือกนะครับ สามอันนี้นะครับ แล้วก็อีก สาม อันเนี่ย เราไม่ต้องล้างข้อมูลออกก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นพวกรหัสผ่านนะครับ เวลาเราเข้าเว็บไซต์นะครับ บางทีเราอาจจะตั้งรหัสผ่านนะครับ แต่เวลาเราเข้าไปอีกเนี่ย มันบางทีเราจำรหัสผ่านไม่ได้นะครับ เราก็จะต้องมาหาใหม่อีกนะครับ เดี๋ยวมันจะเข้าไม่ได้นะครับ แล้วก็ข้อมูลแบบฟอร์มที่ป้อนอัตโนมัติเนี่ยนี่ก็ไม่ต้องเอาออกนะครับ การตั้งค่าเว็บไซต์นี้ก็ไม่ต้องเอาออกนะครับ พอเราเลือก สาม อันบนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนนะครับ เลือกที่คำว่าล้างข้อมูลนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็เลือกที่คำว่าล้างนะครับ เขาจะมีข้อมูลเว็บไซต์ต่างๆนะครับ เลือกที่คำว่าล้างนะครับ เท่านี้นะครับ การค้นหานะครับ แล้วก็การเข้าเว็บไซต์ต่างๆนะครับ มันก็จะไม่ถูกบันทึกไว้นะครับ แล้วก็เป็นการล้างไฟล์ cache ในการเข้าเว็บ Google Chrome ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองทำตามคลิปนะครับ แล้วทำได้หรือไม่ได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างวิดีโอด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ